คาสลูปนะคะ ไฮบริดนะคะ อยู่ด้านหลังโลโก้โตโยต้าเหมือนเดิมค่ะ โลโก้โตโยต้าแล้วก็ฟอนต์ของคำว่า Corolla แล้วก็ Cross ตัวใหญ่ก็หรูหรามากขึ้นนะคะมีไฟท้ายดวงที่สามให้ด้วยนะคะ ค่ะ ประตูท้ายนะคะ เป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้า มีไฟที่ห้องเก็บสัมภาระเรียบร้อยค่ะได้นะคะ แล้วก็ตัวพวกอุปกรณ์นะคะ ในการใช้งานจะอยู่ด้านล่างนะคะ แต่จะไม่มียางอะไหล่นะคะ รุ่นนี้จะเป็นชุดอุปกรณ์เติมลมฉุก
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบอีกหนึ่งคลิปนะคะของต้นฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนจะชมคลิปนี้กับรถรุ่นที่ฮอตมากๆ และเป็นที่นิยมกันมากๆ และเพิ่งเปิดตัวใหม่ด้วยในช่วงนี้ กดติดตามให้ฝ้ายเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายจะพามาดูรถหนึ่งรุ่น นะคะ เป็นรุ่นใหม่ เป็นรุ่นใหม่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเมื่อต้นเดือน เมื่อต้นเดือนที่แล้วนะคะ อันนี้อันนี้ก็เพิ่งจะเดือนแปดเนาะ ประมาณช่วงเดือนเจ็ดนะคะ เป็นรุ่นรถอ่า เอส ยู วี ที่มีขนาดไซส์พอควร ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป เครื่องยนต์ พันแปดร้อย นะคะ รุ่นนั้นก็คือ Corolla Cross นะคะ แต่ว่าเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นเกรดรุ่นตัว ไฮบริดนะคะ ที่เป็นไฮบริดตัวพรีเมียม หรือพูดง่ายๆก็คือตัวรองท็อปนะคะ ที่เป็นตัวราคา หนึ่งล้านแปดหมื่น กว่าบาทนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยจะพามาดูในเกรดรุ่นตัวท็อปสุดเลย หรือเรียกว่า Toyota Corolla Cross นะคะ รุ่น Premium Safety นะคะ Premium Safety คำว่า Safety ที่ได้มาเฉพาะตัวท็อปจำง่ายๆ ไม่ยากก็คือ Toyota Safety Sense แหลกหลังคาสวยๆด้านบน และ และอะไรคะ หลังคาสลูปนะคะ เดี๋ยวพาไปดูแต่ละจุดกันนะคะ แต่ก่อนอื่นขอบอกราคารุ่นนี้ก่อน ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เกือบล้านสองนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ มีสีให้เลือกเยอะแยะมาก หกถึงเจ็ด สีนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ย ทำเฉพาะสีภายนอกที่ ที่เหมือนกับว่าอย่างเช่น ลูกค้าเลือกสีนี้ภายในต้องเป็นสีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีภายในสองสีให้เลือกสำหรับตัวไฮบริดนะคะ เป็นสีแดงและสีดำ แต่การเลือกสีภายในไม่ได้หมายว่าความว่าลูกค้าจะเลือกสีภายนอกสีนี้ภายในเอาสีนี้ตามใจชอบไม่ใช่นะคะ ลูกค้าต้องเลือกตามสเปคที่ทางโรงงานสั่งมาให้นะคะ ก็จะมีสีบรอนซ์เงิน สีขาวแล้วก็สีดำภายในจะเลือกสีแดงได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือสีอื่นๆ สีน้ำเงิน สีเทาดำนะคะ หรือสีนี้สีออกเทาๆนะคะ แล้วก็สีแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภายในก็จะเป็นสีดำหมดนะคะ เดี๋ยวไปดูแต่ละจุดกันค่ะ เรามาเริ่มดูนะคะจากด้านหน้ากันนะคะ ก่อนอื่นบอกอีกรอบนึงเนาะเคยรีวิวรุ่น Corolla Cross ไปแล้ว แต่เป็นตัวไฮบริดตัวรองท็อปเนาะไม่ใช่ตัวไฮบริด Premium Safety นะ ก่อนหน้านี้ทำตัวไฮบริดพรีเมียมไปนะคะ อย่างแรกที่สะดุดตาเลยนะคะ มาดูกันค่ะ จะเป็นลักษณะของไฟหน้าสวยมากนะคะ ลงตัวกับกระจังหน้าดีนะ สวยมากดี แล้วก็เป็นแบบ Light Guiding เส้นสายแบบนี้เป็นเส้นสาย แอล อี ดี แบบ Light Guiding สีฟ้าที่ตกแต่งบ่งบอก ถ้ารุ่นไหนเป็นสีฟ้ามีการตกแต่งที่ตัวโลโก้ Toyota นะคะ หรือว่าในโคมไฟนะคะ ก็จะเป็นไฮบริดสีฟ้าเปรียบเหมือนความประหยัดนะคะ ก็คือเป็นระบบไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะคะ มาดูในเรื่องของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้านี่ก็คือจะเป็นลักษณะของเหมือนตะข่าย แล้วก็จะเป็นแบบดำเงานะ ไม่ใช่ดำด้านนะ จะเป็นดำเงานะคะ ไอ้ตรงจุดด้านหน้านี้ก็จะเป็น การทำงานนะคะของตัวเรดาร์ dynamic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การกะระยะด้านหน้านะคะ แล้วก็มีในเรื่องของตัวกล้องรอบคัน กล้องด้านหน้า กล้องมุมอับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ รุ่นนี้ออปชั่นแน่นมากนะคะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไฟหน้าและไฟตัดหมอกนะคะ การจัดวางที่ลงตัว มาเริ่มดูในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ด้านข้างเนี่ยคำว่าไฮบริดก็จะชัดเจนนะคะ ก็จะแปะชัดเจนทั้งสองฝั่งนะคะ ให้บ่งบอกว่าเป็นตัวไฮบริดนะคะ แล้วก็ตัวหน้าแม็กนะคะ หน้าแม็กตัวรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นลายเดียวกันกับตัวพรีเมียม ตัวไฮบริดพรีเมียมนะคะ ก็คือหน้าหน้าแม็กเท่ากันขนาดเท่ากันก็คือขอบ สิบแปด หน้ายาง สองสองห้า นะคะ ยางล็อตแรกนี้นะคะ เป็นของมิชลิน แต่ก็แล้วแต่ล็อตนะคะ ก็ลองดูตามล็อตล็อตไปนะคะ ในการออกแบบด้านข้างก็ก็โอเคนะคะ หนูว่าโอเคเลยในการตัดขอบด้วยซุ้มล้อสีดำที่ทำมาจากโรงงานเรียบร้อย มันก็ทำให้ดูมีรูปมีทรงมากขึ้น บางทีเราก็ไม่ต้องไปติดสเกิร์ตก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครชอบการติดสเกิร์ตให้มันดูแบบโฉบเฉี่ยวมากขึ้น หรือดูสมบุกสมบัน adventure มากขึ้นก็จะมีในเรื่องของตัวชุดแต่งจากทาง Toyota Motor นำมาจำหน่ายด้วยนะคะ กระจกหูช้างด้านข้างนะคะ ก็จะมีตัวกล้องติดอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ ก็ไอตัวกล้องตรงนี้ก็คือเป็นการทำงานของ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันรถเนี่ยแหละค่ะ จะไปแสดงสถานะให้ที่หน้าจอ ดี วี ดี เวลาเรากดเลือกในการใช้งานกล้องรอบคัน เดี๋ยวจะพาไปดูตอนช่วงภายในรถนะคะ โดยรวมแล้วโอเคค่ะ ไอตัวถังด้านหน้าเนี่ยก็มีการออกแบบให้มีการยืดยาวมากขึ้นทำให้ดูเหมือนเป็นรถแบบรถ หรูหรา รถเหมือนรถแบบสไตล์ยุโรปอะค่ะไฟท้าย หนูว่าโอเคนะคะไฟท้ายหนูว่าโอเค อ่ะมาเริ่มดูในเรื่องของตัวด้านข้างรถนะคะด้านข้างรถเนี่ยพอมองมิติด้านข้างแล้วเนี่ย ถ้ามองใกล้ๆเนี่ยมันก็มันก็การออกแบบเนี่ยมันก็จะเป็น ลักษณะที่เหมือนกับไม่ได้โฉบเฉี่ยวเป็นแบบ เรียบๆแต่พอมองไกลๆเนี่ยมันจะเห็นเงาเห็นอะไรด้านด้านข้างนะคะที่ที่เชื่อมต่อไปกับตัวไฟด้านหลังก็สวยดีนะคะแล้วก็จุดเด่นของ Corolla Cross ตัวนี้เขาก็จะแบบสกะสลักเหมือนกับคำว่า Corolla Cross ไว้ที่โครเมียมเหนือ เหนือ ด้านบนของตัวกระจกฝั่งหลังสุดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สวยมากค่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าการออกแบบเนาะโอเคอะผลิตในประเทศไทยด้วยนะคะ สำหรับตัวท็อปขออนุญาตพูดถึงในสิ่งที่ตัวท็อปมีนะคะก็คือตัว rack ตกแต่งหลังคานะคะ rack ตกแต่งหลังคา rack ตกแต่งหลังคาและมีหลังคาสลูปนะคะ เดี๋ยวจะไปสาธิตการเปิดใช้หลังคาสลูปให้ดูนะคะ rack ตกแต่งหลังคามีเนี่ยมาในตัวไฮบริดตัวท็อปตัว Premium Safety นี้นะคะ ลูกค้าบางคน นะคะจะมองว่าเอ๊ะทำไมหลังคา หลังคาไม่เรียบหลังคาทำไมเป็นแบบลักษณะแบบเป็นร่องเป็นอะไรแบบนี้นะคะคือ หลังคาของรถโตโยต้าที่ทำเป็นแบบลักษณะนี้นะคะ พูดง่ายๆก็คือมันอ้างอิงลักษณะอ้างอิงเหมือนใต้ท้องเรือนะคะเวลาเกิดการ กระแทกหรือชนรุนแรงแล้วป้องกันการยับเยินป้องกันการเหมือนกระดาษอะค่ะป้องกันถ้าเกิดว่าเป็นแนวที่เป็นร่องแบบนี้ค่ะถ้าเป็นแนวที่เป็นร่องแบบนี้ค่ะถ้าเป็นแนวที่เป็นร่องแบบนี้เนี่ยเวลาโดนอะไรมากระแทกหรือว่ามาชนด้วยความรุนแรงป้องกันการยู่เข้ามานะคะป้องกันการยู่เข้ามานะคะก็ก็เป็นการคำนึงถึงของการออกแบบนะคะก็ทำให้ตัวโครงสร้างรถ คืนคือให้อยู่ในรูปทรงที่ปลอดภัยมากที่สุดนะคะแล้วก็ไอเสาสัญญาณจะเป็นแบบครีบฉลามนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มาดูฝั่งด้านท้ายนะคะ ไฟสวยงามมากนะคะ ไฟท้ายสวยงามเป็นแบบ Light Guiding นะคะ ไฟท้ายสวยงามเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็มีสัญลักษณ์ไฮบริดนะคะ ชัดเจนว่ารุ่นนี้คือไฮบริดนะคะ อยู่ด้านหลัง โลโก้โตโยต้าเหมือนเดิมค่ะ โลโก้โตโยต้าตกแต่งสีฟ้าให้บ่งบอกถึงคำว่า ไฮบริดประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็ฟอนต์ของคำว่า Corolla แล้วก็ Cross ตัวใหญ่ก็หรูหรามากขึ้นนะคะ ทำให้ดูรับกับไอตัวรถระดับ การออกแบบแบบนี้นะคะ กระจกท้ายก็จะมีในเรื่องของตัวปัดน้ำฝนให้เรียบร้อย มีไฟท้ายดวงที่สามให้ด้วยนะคะ ค่ะ ประตูท้ายนะคะ เป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้า เหมือนรุ่นรถไซส์ใหญ่ของทาง Toyota อย่าง Fortuner เลยนะคะ ประตูท้ายแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของประตูท้ายเนี่ยสามารถทำงานแบบใช้เท้าแบบทัชฟลอร์จากด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อให้ตัวเซ็นเซอร์จับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดประตูไฟฟ้าได้เลยนะคะ บางทีเราขนของเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราไม่มีมือที่จะมานั่งกดรีโมทหรือมากดที่ตัวรถนะคะ ก็สามารถที่จะ ใช้เท้าได้เลยนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนี่ออกแบบมาค่อนข้างกว้าง สามารถวางถุงกอล์ฟนะคะ วางถุงกอล์ฟวาง กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ถึง ได้ถึงสองหรือสามใบเลยนะคะ แล้วก็ไอตัวตรงเนี้ยค่ะที่ปิดห้องเก็บโดยห้องเก็บของด้านหลังนะคะ สามารถที่จะถอดออกได้นะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ ถอดออกได้นะคะ มีไฟที่ห้องเก็บสัมภาระเรียบร้อยค่ะ ตัวเบาะสามารถพับ หกสิบสี่สิบ ได้นะคะ แบ่งแยกตามรอยนี้นะคะ พับตั้งฝั่งหนึ่งหรือพับนอนฝั่งหนึ่งได้นะคะ แล้วก็ตัวพวกอุปกรณ์นะคะ ในการใช้งานจะอยู่ด้านล่างนะคะ แต่จะไม่มียางอะไหล่นะคะ รุ่นนี้จะเป็นชุดอุปกรณ์เติมลมฉุกเฉินพร้อมน้ำยาปะยางตัวรถด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ลองพับเบาะมาให้ดูแล้วนะคะ การพับเบาะก็สามารถที่จะวางของเข้าไปถึงห้องโดยสารได้นะคะ แล้วก็ในคานตรงกลางเมื่อกี้นะคะ อ่า ฝ้ายพับ อ่า เอา เอาออกมาให้นะคะ เพื่อให้ดูระยะของการวางของสามารถวางได้เยอะมากนะคะ อันนี้คือการปรับเบาะแบบ หกสิบสี่สิบ นะคะ แล้วก็ในตัวเบาะนะคะ เวลาเราจะเอาขึ้นแล้วก็ ง่ายๆค่ะ ดันขึ้น แล้วอันนี้ สามารถที่จะเอนเบาะหลังได้อีกนิดนึงนะคะ อีกสเต็ปหนึ่งนะคะ อ่า สังเกตจากฝั่งนู้นนะคะ ยังอยู่ในสเต็ปที่หนึ่งอยู่นะคะ ฝั่งนี้จะเรียบไปเลยนะคะ ช่องวางเข่า ก็กว้างอยู่นะคะ มีแอร์ตอนหลังแล้วเรียบร้อยเนาะ ตรงกลางสำหรับตัวท็อป นะคะ ก็มีที่พนักพิงแขนพร้อมการวางแก้วได้สองใบนะคะ การตัดเย็บเบาะนะคะ ช่วงตัวเบาะหนังด้านหลังเนี่ย ก็คือตะเข็บสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีในลักษณะของตัว เบาะแต่งตรงกลางเป็นลายบุนะคะ เป็นลายบุรูนะคะ ตรงช่วงกลาง นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยเนาะ มีแอร์ด้านล่างนะคะ พร้อมสายต่อการชาร์จแบตของ สาย ยู เอส บี ได้นะคะ สองช่องนะคะ แอร์เย็นดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูภายในกันนะคะ ในเรื่องของตัวภายในเนี่ยก็คือเป็นการออกแบบจัดแบบคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีหน้าจอมีแอร์ออโต้แบบแยกการทำงานแยกอุณหภูมิสองฝั่งนะคะ แล้วก็พวงมาลัยการจัดวางของตัวปุ่มมัลติฟังก์ชันต่างๆนะคะ น่าใช้มาก ตัวแผงประตูนะคะ ก็เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บาน เป็นออโต้เฉพาะบานคนขับนะคะ มีปรับกระจกแบบบิดนะคะ เหมือนรุ่น รีโวเลย แล้วก็พับกระจกไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อก แล้วก็ล็อกกระจกบานอื่นนอกเหนือจากบานคนขับนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ ค่ะเข้ามาถึงด้านในตัวรถแล้วนะคะ ด้านในตัวรถเนี่ยเริ่มจากพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการหุ้มหนังอย่างดีนะคะ การหุ้มหนังแล้วก็ ตะเข็บ นะคะ เป็นสีดำนะคะ ก็ จับแล้วรู้สึกพอดีไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะคะ ก็จับแล้ว มันก็กระชับมือนะคะ ก็ทางไกลก็จะไม่เมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยตัวนี้เบามากนะคะ เสถียรไปพร้อมกับความเร็วนะคะ ก็คือยิ่งขับระยะแบบไหนนะคะ พวงมาลัยก็จะเบาตามระยะความไวนั้นๆนะคะ แล้วก็ในตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันการรับสายนะคะบลูทูธนะคะ แล้วก็การสั่งการทำงานด้วยเสียง การเพิ่มเสียงลดเสียงของตัวหน้าจอ ดี วี ดี หรือเครื่องเล่นเสียงนะคะ แล้วก็การกด ใช้แท็กถัดไปนะคะ การกดโหมดอะไรอย่างนี้นะคะ ด้านล่าง จะเป็นการทำงานของ ดี วี ดี ส่วนชุดด้านบนนี้นะคะ จะเป็นการทำงานของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ด้านหน้า หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ด้านหน้าจะเป็นหน้าจอแบบใหญ่เลยนะคะ ลูกค้า Toyota Safety Sense นะคะ ก็จะมีมากมายนะคะ มีระบบอ่าการอ่า เตือนก่อนการชนนะคะ ระบบความปลอดภัยก่อนการชนนะคะ แล้วก็ระบบ ควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน พร้อมดึงกลับด้วยนะคะ แล้วก็มี Push Control ตั้งกะระยะระหว่างคันหน้าด้วยนะคะ ก็คืออ่าถ้าเป็น Cruise Control สมัยก่อนนะคะ ที่ไม่มีเรดาร์ dynamic ตรงนี้ก็คือตั้งความเร็วใช่ไหมคะ ถ้าอันนี้ก็คือตั้งความเร็วและระยะคันหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มาดูในเรื่องของด้านข้างนะก็จะมีการปรับไฟ การทำงานของประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ปรับลักษณะไฟสูงไฟต่ำ แล้วก็ ไฟตัดหมอกออโต้ได้นะคะ รุ่นนี้เป็นไฟตัดหมอกออโต้ได้ด้วยนะคะสำหรับรถเวลาเข้าไปในเลนมืดแล้วไม่มีรถสวนมา การทำงานไฟตัดหมอกออโต้ก็จะทำงานให้ถ้าเรากดสั่งการไว้นะคะ ตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอก็ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็มาพูดในเรื่องของตัวแอร์ก่อน แอร์ออโต้แยกการทำงานอุณหภูมิสองฝั่งได้นะคะ สองฝั่งได้นะคะ ก็คือลูกค้าสามารถ ปรับอุณหภูมิตามที่เราต้องการของฝั่งใครฝั่ง ฝั่งมันได้เลยนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าตั้งยี่สิบห้าก็ยี่สิบห้าทั้งคัน ก็แล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่อยากที่จะแบบว่าเอ่อหนาวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตั้งได้นะคะ แล้วก็การสั่งการแผงควบคุมแอร์ก็เป็นออโต้นะคะ ปกติเลยตามมาตรฐานของทางโตโยต้าเขาอะนะคะ ตัวแอร์ก็จะเป็น nanoe ด้วยนะคะ ก็คือมีประจุลบประจุบวกทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ช่องเก็บของนะคะ ตัวเกียร์ออโต้เป็นแบบตรงนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ ตัว อี วี Mode อ่า ตรงนี้นะคะเป็นปุ่ม อี วี Mode นะคะ ปุ่ม วี เอส ซี ที อาร์ ซี แล้วก็ Drive Mode นะคะ เพิ่มรอบประหยัด อันนี้ ปลดการทำงานของ ที อาร์ ซี นะคะ เพื่อที่จะให้รถเวลาติดหล่มอะไรเงี้ยค่ะ ได้มีการออกจากหล่มการทำงานได้เต็มเต็มที่ไม่ต้องควบคุมช่วงล่างนะคะ ตัวรถ ซี เอส อาร์ รุ่นนี้นะคะ จะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ด ใบนะคะ ก็จะมีหน้าคนขับ เข่าคนขับนะคะ แล้วก็ด้านหน้าข้างคนขับนะคะ แล้วก็สะโพกข้างคนขับนะคะ แล้วก็สะโพก ด้านคนขับ แล้วก็เสา A เสา B นะคะ ก็จะ เวลาระเบิดเนี่ยเสาเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นม่านนะคะ เป็นม่านไปจนถึง ด้านข้างเลยนะคะ ตัวหน้าจอ ดี วี ดี นะคะ ก็ เลือกการทำงานได้หลายแบบนะคะ เลือกการทำงานได้หลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานแบบ เชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay นะคะ หรือการรับสายวางสายการเสียบบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็การทำงานการฟังเพลงของรถรุ่นใหม่นะคะ ก็เสียบแฟลชไดรฟ์นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ จะเป็นกล้องรอบคันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วภาพการแสดงผลในหน้าจอเป็นแบบ สาม ดี ด้วยนะคะ เลือกฟังก์ชันการมองของกล้องนะคะ ได้ สี่ ฟังก์ชันนะคะ จะมีตรงนี้นะคะ ฟังก์ชันแรกก็จะเห็นจากด้านบนลงมา เห็นรอบคันเลยนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเห็นจากด้านหลังออกไปทางด้านตัวหน้ารถนะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เห็นมุมกว้าง แต่เป็นด้านหลังออกไปหน้าตัวรถนะคะ ก็ เห็นทั้งคัน อันนี้รูปแบบเหมือนเหมือนเครื่องบินเลยนะคะ เวลาเรานั่งเครื่องบินเราจะมีตัวลักษณะตัวกล้องให้เห็นนะคะ ว่าเป็นลำบิน อันนี้ก็เป็นตัวรถนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องหน้านะคะ ตัวกล้องหน้ามุมกว้างนะคะ อันนี้ เป็นตัวกล้องตัวกันชนซ้ายและกันชนขวาด้านหน้านะคะ ก็ดูตามตามลักษณะของตัวไฟได้เลยนะคะ ก็ถ้า ถ้ามีไว้สำหรับตัวรุ่นรถนะคะ หนูว่าฝ้ายว่าก็สะดวกนะคะ ในเรื่องของ การกะระยะนะคะ ในเรื่องของการที่เราจะแบบไปจอดในที่ที่แบบว่า แคบมาก หรือตรงจุดที่เป็นมุมอับ เพิ่มความปลอดภัยให้ค่อนข้างเยอะมากนะคะ ตัวเก๊ะก็มีความใหญ่เก็บของได้เยอะค่ะ อ่าตัวด้านบนคอนโซลอ่าไม่ใช่ด้านบนคอนโซลขออภัยค่ะ ตัวเพดานนะคะ ก็จะมีทั้งไฟโคมนะคะ ฝั่งใครฝั่งมันเนาะเหมือนเดิม แล้วอันนี้ก็ ตัว ตั้งค่าเวลาเราเปิดประตูรถไว้ไฟจะติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถตั้งค่าได้นะคะ แล้วก็ไอตัวฝั่งด้านขวาเนี่ย up กับ down ก็หมายความว่าตัว ตัวนี้ อ่าหลังคาสลูปนะคะ ถ้าเกิดว่า กด up ขึ้น ก็จะเพเยอขึ้นหน่อยนึง ถ้ากด down ก็จะยุบลงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าฝั่งด้านซ้ายจะเป็น Open ก็คือ เปิดนะคะ เปิดเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดปิด close นะคะ ก็ปิดได้เลย กดค้างไว้ค่ะ ปิด หรูหราสวยหรูนะคะ หรือจะไม่ปิดด้านบนเพื่อบังแดดก็ได้นะคะ ก็จะมีความสวยหรูไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่บังแดดหน้านะคะ ทำงานพร้อมไฟเลยนะคะ ไม่ต้องแยกสวิตช์ถ้าเกิดว่าเปิดส่องกระจกไฟก็จะติดเลยนะคะ ฝั่งคนขับ ก็เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะเกียร์ค่ะ ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เฉพาะคนขับนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะคะ แล้วก็ตัวเบาะมีการออกแบบนะคะ ให้ตัวปีกด้านข้างโอบรับให้ผู้โดยสารและคนขับนะคะ ไม่เมื่อยล้าในการขับขี่ทางไกลนะคะ แล้วก็ตัวตรงกลางจะเป็นการฉลุรูลงไปนะคะ ทั้งเบาะคนขับและคนนั่งข้างคนขับ ที่เก็บของด้านในนะคะ ก็จะมีการที่ทางโตโยต้าได้แบ่ง ต่อไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ เป็นหัวอยู่ด้านในนี้ด้วยนะคะ เผื่อชาร์จแบตอะไรอย่างนี้นะคะ เลื่อนได้นะคะ เหมือนเอาติดตัวก่อนหน้านี้ค่ะ ก็สามารถเลื่อนพนักพิงแขนได้ ค่ะ กุญแจนะคะ ตัวกุญแจเนี่ยเป็นกุญแจ smart key แบบนี้นะคะ เป็นกุญแจ smart key แบบนี้นะคะ ก็ในกุญแจเนี่ยก็สามารถที่จะกดเปิดกดปิด แล้วก็เปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้ แล้วก็กดหารถได้ในตัวสัญญาณสีแดงที่กุญแจ smart key นี้นะคะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เป็นแบบลักษณะไฟฟ้าแบบ Fortuner เลยนะคะ สามารถ สั่งการด้วยเท้าโดยการเตะได้นะคะ แล้วก็สั่งการด้วยกุญแจรีโมทได้และกดที่ตัวประตูได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอย่าลืมว่าเป็นไฮบริดนะ เป็นไฮบริดราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไฮบริดประหยัดนะคะ ไฮบริดประหยัดได้ถึง ยี่สิบสาม กิโลลิตรเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ได้ถึง ยี่สิบสาม กิโลลิตรเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วเป็นไฮบริดพูดง่ายๆ การทำงานไฮบริดของทางโตโยต้าเราอะนะคะ ของทางโตโยต้าเป็นการทำงานแบบผสมนะคะ ก็คือเครื่องยนต์ครึ่งหนึ่งไฮบริดครึ่งหนึ่ง พูดง่ายๆ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ทำงาน เก้าร้อย ซีซี ไฮบริดทำงาน เก้าร้อย ซีซี นะคะ เท่ากับว่าลูกค้าจะได้ขับรถไซส์นี้ เครื่องยนต์ไฮบริดแต่ประหยัดเท่าอีโคคาร์หรือประหยัดมากกว่าด้วยนะคะ ปุ่มกดสตาร์ทอยู่ด้านซ้ายนะคะ การจัดวาง ที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้าย รวมถึงที่ปัดประตูท้ายที่เป็นปัดกระจกที่ประตูท้ายด้วยนะคะ การสั่งการไฟอยู่ด้านขวาเป็นไฟหน้าแบบออโต้นะคะ ไฟหน้าแบบออโต้นะคะ และมีไฟสูงออโต้ให้ลูกค้าเลือกใช้งานด้วยนะคะ Toyota Safety Sense นะคะ มีในรุ่นตัวนี้เท่านั้นนะคะ Toyota Safety Sense มีในรุ่นตัวท็อปนะคะ ตัว Premium Safety นะคะ มีการ ป้องกันก่อนการชนนะคะ ก็คือการเตือนก่อนการชนนะคะ แล้วก็ การรถออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ กะระยะคันหน้านะคะ ก็ลูกค้าสามารถเลือกใช้เพื่อเป็นความปลอดภัยเพิ่มเติมนะคะ แล้วอย่าลืมว่าตัวหน้าจอหรือตัวรถของทาง ทาง Corolla Cross ตัวใหม่เนี่ยมีการทำงานในเชื่อมต่อของ T-Connect นะคะ เป็นการทำงานแบบ ที่ทาง Toyota วางขึ้นมาโดยการที่ทำผ่านแอปทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการต่อประกันภัยเอารถเข้าศูนย์ หรือการช่วยเหลือต่างๆนะคะ สามารถจัดการได้ผ่าน call center ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อีกหน่อยลืมแจ้งค่ะ เบรกมือจะเป็นเบรกมือ อ่าไม่ใช่เบรกมือสิ จริงๆมันก็คือเบรกมือแหละ แต่ว่าใช้เท้าในการกดอยู่ด้านล่างเนาะ จะเป็นเหมือนลักษณะแคมรี่ตัวก่อนก่อนหน้าที่จะเป็นตัวใหม่นะคะ จะอยู่ด้านล่าง สำหรับคลิปนี้นะคะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วฝากกดเข้ามาชมในทุกๆคลิปในอนาคตด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หรือข้อมูลใดไม่ครบลูกค้าคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวหนูจะตอบให้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ